สูงในเจ้าแทงเยาลุงปีก็หกโมงเช้าเนี่ยลูกค้าก็ไปมาเพียว เพื่อเป็นได้ออกกว่าเยาไปลูกค้าไปอยู่ที่ไหน เสียงก็ตึกนอนลุกมา จางเฮ็ดสิแล้วเนาะ ลุงปีก็จังไหน ตึกมืดดีอยู่ในนั้นได้อายหมอกเป็นน้ำจะ มันออกกะกึดสามลำก็ยาวออกกว่าปุ่นน่ะ แดดอับไปแห้งในนั้นแหละ สาวเล่าเล่ากวางปุ่นยาว คนพายเฮือยุ่มกว่าหมอ <laughs> ปัญญาสาวเล่าเล่าเนี่ยแต่คนพายว่ายุ่มมกว่า เทืองก็ยาว
เป็นปีอ่ะ
อืมหัวนะเฮาว่ารีไวายข้างในมันก็ว่ารีไวายอ่ะ
มาดีก็ถ่ายอินมาแล้วนะ <laughs> ก็ถ่ายญี่ปุ่นมา
อืม ญี่ปุ่นก็ ก็กระบวนเหี้ยเฮาไล่ปันปิ้วเขาด้านหลังเนี่ยนะครับ
แต่
ถ่ายกันนะเอียนถ่ายบนเอียนก็ใช่ พวกหมอกนำนาก็มาทางเดียวนะหมอกนำมานำมาเดียว
เวลาเกิด ทั้งครึ่งเลย เที่ยงทีวี สามสิบห้าแล้ว
ทนเสียในในแต่หมอก เพื่อก็เต็มอยู่หมดทางในหมด ลุงเจียต่อทันคิวงั้นนะ